สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบกับน้องโอเออีกแล้วเด้อวันนี้โอเอกับบุญหอดหยอดเกี่ยวเนาะได้ขึ้นมาวัดผู้มนุโลมทุกคนวัดพระใหญ่ฮนะแต่ว่าตอนนี้โอเอยังไม่ท่าละขึ้นไปทุกคนโอ้ยฮักมากพากอยู่นีทุกคนรู้สึกว่าบรรยากาศด,ดีแห้งเลยเนาะโอเอกับบุญหอดหยอดเกี่ยวแห้ง,ตงแต่ตาข่าดตะกีกันแน่ม,มาแต่ตะกีฟังเล่าฮนะตแต่ทงางเาโอก็คือเห็นเพลินเลยเนาะเห็นพระพุทธรูปอยู่นีเลยนั้นใหญ่แห่ อยากมาแท้อยากมาวานอโมนี่นะก็ได้มาแล้วทุกคนอุ่นหดยอดเกี่ยวแห้งอะพี่น้องตื่นเต้นแห้งเลย <c oughs> เลี้ยวเขาขึ้นไปแล้วเลี้ยวเลี้ยวไปฟังทางบ้านเขาก็เห็นดีข้างเลยทุกคนนี่น,นี่บรรยากาศดีแห้งเลยทุกคนโอ้ยขึ้นมาตอนเช้าๆานะตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงสาวทุกคนเลี้ยวไปเห็นบ่เห็นบะ คืออันนั้นก็คือน้ำทั้งล้างก็คือเป็นแม่น้ำคลองเด้อทุกคนขามไปฟังนั้นก็สิเป็นฟังล่าบ้านโอเอเองเด้อทุกคนมันน่าขาดดีแห่งเลยทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นวอพี่น้องเห็นวอยู่นี่ก็สิบอเห็นประเด้นน่าเดียโอเอถากขึ้นไปทั้งๆอีโอเอกับจีนไทยบิึงเลี้ยวไปทางไหนก็เห็นอันพอทุกคนอ่า เห <os u il ies> <t os il ies> ็นัว้ขาวไม่นำคลองน้ำสะพานมิตรภาพไทยลาวนะทุกคนว้าจ่นเต้นแหงนี่โอ้โหทุกคนบรรยากาศคือดีแหงเลยตอนเช้าแต่ตอนนี้เอออยู่ทีทีนี่เนาะผูได้เคยมาเน่ทุกคนไม่ได้เคยมาที่ยาเนมาเด้อวมาที่ยาแถบ่เคยมาคือบรรยากาศเงียบสงบแหงทุกคนอากาศก็ดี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 เนาะยามเสาร์ แต่ช่วงนี้กันส่วงนี้ยังยังบกันเดี๋ยดอกช่วงหนาหนาวแห่งสีขาวกกนั่ทุกคนเพราะว่าเพราะว่าช่วงหนั้นนะอาจจะมีหมอกลงแน่นะนี่ไปจีพาเที่ยวในหนึ่งก่อนแล้วดิการจะเป็นต้นสัก,กุละเนาะยูรุย,ยูเวืองลุงกับทีเป็นอันนาไซลุงม,มองร้านนั่นนะร้านกาแฟาค่ะเจ้านะทุกคนนี่ก่อนจะขึ้นไปไหว้พระใหญ่โอเอกับไป พญานาคก่อนเดี๋ยวพายางไปบรรยากาศหง,งียบสง,งบแห้งทุกคนมอกแกกันมาพักพรอไลีเดอร์ทุกแล้วมาหนีเพอ่์กัสิมีศูนย์เศร้าบูสาวัตถุมงคลเครื่องจําหน่ายสินค้าเอ้ยจำหน่ายเครื่องดื่มสินค้าที่ระลึกด้วยนะัคะ่าดอกไม้กระง่าห้งทุกคนบรรยากาศเงียบแห้งทุกคนเงียบแต่กับโบเดป็นตายะเลยทุกคนเง,งียบแบบเงียบแบบสง,งบสง,งบนะ นี่เด้อพิจมุตจะเอาน,นี่จากกรุงเทพมาพักพรอ,อยู่อีกได้เด้อทุกคนเด้อโอเอที่ว่าเป็นสถานที่ที่พอนค่ายิีใจอีกบอนหนึ่งเลยทุกคนโอ้โหขักบ่คักว่ะล่ะโอ้โหเป็นอันนี้เลยพี่น้องนี่โอ้โหคือขักเลยทุกคนเป็นหินแบบอันนี้เลยนะบรรยากาศข้างๆเลยทุกคนนี่ นี่นี่ยู่ทางบนทีโอเอที่ยางไปกับจิมี่พวกอันน่ะขจ้ามาทัวร์นะทุกคนมาทัวร์มาเทียวพักพรกับจิถ่ายรูปกันนิดหน่อยมีเ็ดบวกบกนนอคุณทีทุกคนเห็นเป็นอันนี้เลยอ <c oughs> ือหือเว้ยสหาเจ้าถ่ายรูปก,ก่อนเดียวค่อยไปข้างหลัง <c oughs> เป็นตาไม่เห็ดอวกแต่ว่วาพี่น้องโอ้โหกาดดีมากเลยโอเอมาหอนแล้วบอลพญานาคนะขจ้าจบุษราจังไรล่ะบานนี้ทุกคนพญาสีมุกดามหาเอยียงมหาวันนี้เอียงอ่ะโอเอาอ่านบมอพี่นอ้องช่วยโอเอเอ่านได้บ่อา,อาบอโอเอาอ,าอ,อ่านหมอ้ย แต่เหมืนเนยยพิ่นยิงใหญ่ค่ะพี่น้องนี่บรรยากาศรอบๆเพิ่นเนาะเพิ่นนี่นจะผาแดงเขาเจ้าจเฮดจังไหนละเขาเจ้าจบูซาจังไดแหล่ะพี่น้องโอ้โหบรรยากาศดียังียับสงบลมพัดมาเย็นจ่อยจ่อยพี่น้องแต่กลางคืนอยู่บนเป็นตากกันมาได้ทุกคนได้วันสนิบปัญญา นี่เพื่นกับสีีบอลไปบูซ่านะันย่เนาะแต่ว่าเอ๊บบอกว่าสีบูซ่าเพิ่นจังได้กับสีพ่าเบ่งหลบๆซสักก้อนเนาะทุกคนอโอ้โหนีห่ดินี่ด,ดิพี่เนงะมาจากะมาหายบูซ่า่ โอ,อากาศดีแห้งปักติว๋วป่าววะก็ปักติว๋วเมนบอพี่น้องอันนี้แมนบอกว่าฮ่าแต่นเนี่ยกินนี่นี่แมนบอกก็ปักติว๋วแดงนี่นว่ะทุกคนเดี๋ยวเอเอาไปบูชาผ่าก่อนชิมาจุดถูกก่อนตอแต่ว่าเสียบระวังหรอเสียบอยู่ใ,ใกล้ๆกันนี่โอเอะกะจิจูดนี่ไว้ก่อนแล้วก็เจงทีไปขอพรเสียเอาไว้มองนี่เลย เอาไว้มองนี้ก่อนอย่าลืมจะของกันแล้วกันนะเดี๋ยวมาเบิ่งกันกระิมะผูกมองนี้ล่ะทุกคนผูกมองอยู่ฟูเดียวโคโลนี่ล่ะมาคนเดียวก็เที่ยวได้ดเห็นไหมทุกคนบอกว่า เราก็เคยได้มาโอเอกสิ OA. สลากซื้อไว้หมองนี้เด้ผูใดอยังมาอยู่น้่กับขึ้นมาได้ทุกคนอยู่แถวๆนี่ลหละมาหาให้พอก็แล้วกันมางคนหาพอแหละก็เฮ้ยไม่อยู่ดีกว่ามาแล้วทุกคนเบิงออเดอร์าหกศูว้าวทุกคนในที่ชุดโอเอกับมาหอดนี่ ปลเ,ลเป็นผู้คือน,น้ำกันทุกคนป้าดได้ดีชุดจะมาหอดทุกคนอลังกาแห้งเลยนี่ึ้นทงังไซระบาดมีหลีบน้ำเด้อทุกคนมี่ทางงคืนกับสิประมาณนี้เด้อทุกคนนี่ย่างขึ้นมาน้อยหนึ่งกับสิมีรลีบมือันนี้โอ้ยคิดว่าสีคืนรลีบไปทางรัดซะแล้วเนาะป้าดทุกคนเขามานวัดจัง,งามอลีเด้อทุกคน เป็นสีเงินงามแหงคนงามแล้วก็ฟองฟังดูแฉลิีไปงามแหงว่าฉียางขึ้นพยางสองพี่น้องเพราะว่ามันคำเนาะหนาจนอีทเบิร์ดมากเหมือนสาวเอ้มากรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าเอ้หนุงแต่งตัวบริสุทธิ์ภาพแน่นเลแซงเกงกาสันขึ้นมาก็เลยบอกข้นแล้วซันอะไรอะ ไปสังไหนไปสั่นูุสุดเลยสั่นจีเลยเพราะว่ามันคำเลยทุกคนโอเอมมาโม้เศ้าเนี่ยนะอยากรอทันเวลาไปนะจะเลยบได้อันนี้บอด้ขึ้นกางเกงขาสั้นก็เลยไปเปลี่ยนกางเกงมาอย่างดีเลยทุกคนเปลี่ยนกางเกงมาถึงแล้ว มือหนาจะต้ามาออกกําลังกายืัอนี้ต้องแรงแล้วว้าวว้าวในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะบรรยางขึ้ืนชําทุกคนเดี๋ยวสิเอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ต่อหนองเนาะตอนนี้ก็คือฝาล้างฝนเลยทุกคนาวาาวทุกคนโอ้ยโอยตื่นเต้นแหงอะไร คอนเทนต์ต้องการว่าสวยงามแท้ทุกคนงามแห่งอลีอปูภาพบรรยากาศจับหล่อน้ำงามเลยทุกคนตื่นเต้นมอ้ออลีได้ทุกคนมอแก,ก,ก่การม้าผักพรว่าการที่ว่าเข้ามาอันนี้อันนั้นนะทุกคนชีเออหน่อจริงเลยมาผักพรแบบคือมาแล้วสบายใจเลยทุกคนลืมหมดเลยความถูกความเสื่ออย,อย่างนั้นนะ ทุกคนเลี้ยวไปเห็นเห็นฟังบานเฮ่านํานำทุกคนอูทางไหนเห็นว่าตื่นเต้นมากมาก,มากเลยทุกคนเด้ที่ชุดจะได้เมื่อหอเนานะอู้ทุกคนได้มา่ยืนอยู่มองนี่นี่มองทีโอเอเคยอนันนี้คะน,นะทุกคนบหุว่าอยู่ไซขนาะแตะกี้นเนาะเลี้ยวมาแต่ทางบานพื้นหนาะกันยังเห็นเลยด้พระใหญ่หนี่นานะทุกคน ยังเดียวเห็นเล้วต่อบอกเคยได้มาจ้าเถอะเมื่อดีได้บังหอดมาถึงอุ้ยตต่นเต้นแหงเลยทุกคนบุญหอดยอดเกี่ยวแหงอลีโอตเต้น,ตนเต,นต้นเต้นแหงทุกคนสู้งแหงมือแค้นสดสันได้ซำนีแล้วทุกคนสวยงามบ่ ้า่หน่มันก็เป็นแม่น้ำคลองเด้อทุกคนแม่น้ำลองเดอนโอ้เอ้อยากให้พี่น้องมาเห็นน้ำกาลีพี่น้องงามแห้งเลยภาพที่เห็นในกล่องก็คือมันแข็แห้งเลยทุกคนถาวมว่ามาเห็นกับตาแหง้กงกุ๋งอลไกับบรรยากาศแบบโคตรดีเลยทุกคนเอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นกับตาเลยเดย้โอ้โหงามแหง้งฝาล้างฝน หมอกกเต็มเลยแล้วก็มีก้อนเมฆน้ำฝนสิตโต๊ะามหวัวอีกแล้วทุกคนเองโอ้ยขึ้นมากกับคำแลนะ้วน้ำประมันหาโม่งโกวงวัวแล้วกับเงียบๆได้ขจอกกันอนะสิลงไปเบิร์เล่นน,นักท่องเที่ยวก็ได้นี่เมื่อสาวโอเอมาฮอดเดะบอนพญานาขึ้นนะฮึทุกคนมิวบานเฮาจังเป็นงามโอ้ยเห็นละขินฮอดบานเดีทุกคนนี่แล้วไปทางไหนกับสะพานพี่น้องเห็นบ่นสะพานขาแม่น้ำคอกงามแห้งน้องพี่น้อง งามแห้งแล้วกับบรรยากาศดีพร้อมเดทหาเป็นฤดูหนาวเล่นะส่วนง,งามหนาวนี่แห้งสิง,งามเลยนะ้หมอกเต็มเลยเลยทุกคนแต่อันนี้ก็ยังเลี้ยบบ่คอยเห็นหรอเพราะว่าฝนฮะกลาสิตกฝน่ะคือสิตกตลอดเลยแล้วก็ตกฮะาก็เศร้าอีกทุกคนนี่วยจักสิเฮ็ดจังได๋เนาะอย่าให้พี่นอเนี่ยได้ไม่เห็นกับตาแบบโอเอเลยคือภาพในกล่องที่ว่างามเลยอะนะ ภาพในกล่องที่ว่าง่ามแล้วค่ะแ็ยั่งบอซาเลยมาเบิงก็ตาพี่น้องเอ,อ้ยนี่ทางทาเวไหนัก็สิเป็นตัวเมืองมุกดาหารเด้อทุกคนนี่ท้าเท้นั่นแหละนี่ใกทางไปกับฟังเลา่าฟังสวรรค์นนะักขีทุกคนคิดถึงเด้อคิดหอดบ้านเด้อ <c ười> นี่ทุกคนพระองค์ใหญ่ๆเด้อที่โอเอเนี่ยมาแต่บ้านนะทุกคนว่าพี่ใจเด้อนะ มืออี้นะไปเห็นเราเป็นบุญตาบุญใจแห่งนี้ไปซ้ึกว่าอิ่มอกอิ่มใจแห่งเลยเด้ยทุกคนมืนะนะ่อว่นนะว่ได้กินเขาก็อิ่มแล้วเนาะแล้วก็สิภาพมาเบิงบรรยากาศมุมนี้นําทุกคนอ้อบรรยากาศคืโอโอ้โหค่ากลาตอนนี้อยู่ที่วัดภูมนุโลมวัดลอยพระบาทภูมนุโลมเด้อทุกคนมาเที่ยวได้บาดตต้ ไปฟังไหนกันสิทางผู้ผู้ดาทางไหนกันสิกรุงเทพมหานครคิดหอดกรุงเทพขึ้นกันเ้อคิดหอดคิดหอดทุกๆสถานที่ที่เคยเด้ไปที่เคยไดอยเด้อทุกคนคิดถึงหมาแล้วบ่อยากกราบเลยเด้อทุกคนโอเอะมาหลักกับส้มบิวนี่แหละกับบยยากราบเลยลงมาแล้วทุกคนคำจึกเลยสูตรสบับคนเดียวก็เที่ยวได้เนะทุกคน สำหรับโอเอนะคนเดียวก็เที่ยวได้แต่ว่าตอนนี้คำแห้งเลยทุกคนโอเอสิขอลับบานก่อนเออทุกคนบอกเลยว่ามันนี้ดีใจแหงเลยอิ่มอกอิ่มใจแหงเลยทุกคนเหมือนว่กกินข่าก็ได้ <c oughs> สำหรับคลิปนี้โอเอสิภามาบึงบรรยากาศ ที่งดงามแห้งทุกคนเป็นครั้งแรกที่โอเอตื่นตาตื่นใจแห้งที่ได้มาเลยทุกคนเป็นความฝันอีกหนึ่งความฝันที่เ a ได้เหตุสำเร็จแล้วทุกคนคือได้เห็นวัดภูมนุโลมเด้อทุกคนคะขันสันโอเอกะสิคขอปิดคลิปไฟซัมเนเดอทุกคนเราจะมาพอกันมือหนาเด้อบ๊ายบาย